ไป
เดี๋ยวพ่อนกเขาจะอบไง
สวัสดีค่ะพี่น้องเก็บเห็ด อันเดสองดอกเล็กๆอยู่นนก็มีเอาเอาดอกนี้ก่อนนะ
เออเออ
เพราะว่าเอาไปให้พี่นกอบ
เออให้น้องนกอบไอเนี้ยนางชอบ
ให้น้องนกอบน้องนกอบตัวเองก็จะหนักนะ ได้ไหมพี่เจ๋ว
ดึงไม่ได้นะตัว
โอ้ยมูล
<laughs>
ยาย
เดี๋ยวให้น้องนกอบเดี๋ยวเดี๋ยว ดู
มันสิแบกไว้เด้อ
อืมไม่เป็นไร
ถ่ายคลิปอยู่นะ
เนี่ย
หันดอกมาทะแยงกับกล้องหน่อย อ่ะ
สวยเด้
ปาดปาดปาดขาแบบทะแยงกล้อง
อืมไหนไหนไหนทำไม่เป็นน่ะล่ะ
เดี๋ยว เอาปาดไปเลยเดี๋ยวคนเอากล้องใหม่อย่างนี้ไง
อืม แวะ ดูเข้ามาถึงก็เจอเลยนะนี่ดอกสวย
นี่นี่สองดอกหนึ่ง
อันนี้สองนี้โอ้เนาะ
อันนี้ยังอ่อนอยู่นะ
อันนี้อ่อนแวะ อืมอุ้ย
ไทย ไทยไทยผู้เกียรติเก็บเห็ด
หล่น <laughs>
นะ พยายามพยายามหันกล้องมาเทียนพี่กับพี่ก็อย่าหมุนน้ำตัว
นะ เออก็พี่ไม่รู้เนาะอะต้องอะต้อง อันนี้อีก นี่
เอออย่างนี้นะ
ต้องตัดรากไว้เนี่ยมันจะได้ งอกใหม่ปีหน้า
ใช่
ไป สวยให้เราเนี่ยมองไม่เห็น
อ่ะ มันนี่ มือปาด คนใหม่ได้พี่น้อง
<laughs>
มือปาดเขาเจ้าว่า เพิ่งเคยมาเก็บเห็ดมันบ่
หาไม่เห็นน่ะล่ะหาบ่เป็น
อืม
อ่ะ อีก
อันนั้นขาลายค่ะ
อันอ๋อนั้นบอกยังไม่เห็น
อาตัดค่ะ
ตัดนะ
เดี๋ยวแม่เห็นจะพาไปนะคะ
เนี่ยงาม อันนี้ใช่ไหมที่ว่าดอกดอกดำอ่ะนะ
เห็นว่า เห็นว่าพี่เจ้าก็ตัดเป็นอยู่ดอก
อืม
เอาเลยเด้อ
ไป แวะ
อ่ะ อุ้ยโกนเหรอ
แวะ
โอ้ยเลี้ยวมาใกล้สวยๆข้างในโกนหมด
ลูกกินจะหมด อืม แวะ ลูกกิน
มันเห็ดจะเริ่มมาแล้วเนาะเอา
ตุ้มเต็ม <laughs> กลัวช้ำ เอานะ
ออกมา
นี
โอ่้
จะว่าดอกขนาดนี้แหละกำลังอร่อย
ยดอก ดอกเล็กๆน่ารักน่าชัง
นี่ ไป น้องขวัญนี่เก่ง นี่ หนึ่งดอก
สองดอก
สองดอก ดอกที่สอง ตัดไป โอเค
ดอกที่สาม
ดอกที่สามทีนี้ นี่นางเอกเลยนะเนี่ย นี่นางเอกเลยดูงาม
เฮ้ย ใหญ่มาก
เออ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ไหมเอ
นี่ดู
อ
งาม ไป
งามไหม
งามสิเอานี่เอาไปเลย
จะจับเห็ดยังไงเนาะเนี่ยเนาะ
เนี่ยจับอย่างนี้แหละตัว ดูสิ ขาเดียวนี่อิ่ม สวยมากดู
นิ่มไหม
อ๋อไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่
มันขาลาย นี่ ดู
อืม ก็พี่แต่ก็ตัดขาเห็ดสวยอยู่นะ
ไม่มีที่ติเดี๋ยวดู
อืมอ่ะ
อันนี้แหละตามุตามิ
ตามุตามิตุปุติปิ
อืม งาม
งามไหม
งามหลายงามหลาย
ดอก ดอกข้างหลังเนี่ยมันแก่แล้ว
อืมนี่ดู
สวยค่ะ
นี่
เออตากได้อยู่ได้อยู่
นี่ได้หอมพี่นกก็บอกว่าหอม
อืม
ตากอะหอม อันนี้โดนแมงกิน
เอาแต่ดอกมันเอาแต่ดอกมันซะพี่เอาไปพี่ก็แบกหนักนะ
อืม หนูไม่เป็นไรขามันพี่เอา นี่ ดู สวย เออเดี๋ยว
ตัดค่อนค่อนข้างดี
เนาะ โอ้ย
โอ้ยเห็ดวันนี้ไหม
อืม อืม
ตาเลียโตน
อืม มาล่ะนี่อ่ะนี่ โอ้การสวยมากเลยนี่ การยาวเนาะอวบ สวย
ถ้าเธอตอนตอนไม่เล็กก็จะสวยอยู่เนาะ
อืม อบได้ เอาแต่ดอกเนาะ
เอาแต่ดอกค่ะ
ตัดอันเนี้ย
อ๋อ
ตุเบ
ก็เลยเนาะ
กระดุย
เลยสิได้แต่ดอกอีหลี อะปะ
มาละ
อย่าเพิ่งตายเห็ดดอกน้อยๆนึง
สวยนะเนี่ย กลัวมันหักไง อืม
พี่ก็เอามีดจิ้มมันก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ตัดหมดแล้วพี่นะอืม
นนดอกน้นมาเล็กๆนน
เนี่ยดอกเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อย
โอ้ย
โอ้ยเนาะมีลูกอยู่ข้างใน นั่น
มา ดอกนี้
อย่างนี้ อีก
อ่ะจะเอาดอกไหน
ไม่ดอกนี่แหละ
ก็ได้อยู่นะพี่เขียวก็ตัดขาเห็ดเก่งอยู่นะ
ล่ะ นี่ ตัดถนัดเลยแต่เวลาเจอมันยาก นะ ตัดนี่ถนัด
อันนั้นเล็กๆเห็นไหมเล็กมาก
ไหนอีกอะ ไหนฮะ
นี่ฮะ เห็นไหมฮะ
ยังไม่เห็นฮะ
นี่ไงฮะ
โอเค โอเคเนี่ยอย่างนี้อร่อย
อร่อย
เนี่ยต้มยำ อืม
โอเคฮะ ไม่มีฝนเห็ดมันเลยดอกเล็ก
ใช่ ดู สวยเนี่ย อืม
ก็ยังได้อยู่
อืม ดู ได้แหละ
ตาก
อืม
เนาะ
อือหือ เนี่ยตากได้
แต่ขาไม่นอนแล้วนะ
ไหนไม่มียัง ไหนมีเหรอ
ไม่มีหรอ
ไม่พี่คิดว่าไม่
ปะ โอเคอ่ะ
อืม นี่ดู
โอ้ยแตกเหมือนดอกไม้เลยค่ะ
นี่เพราะว่า
มันกรอบ
นางกรอบนางอวบไง นี่ดู ดูไม่มีที่ติเลย
ใช่ไหม
อืม สวยมันคนเจอแหละตัว
เออ
อืมอืม
ผอมๆมันคนเจอ
<laughs> นี่ ไอ้ยา
มันนี่ก็เลยจะเห็ดตาก
ชื่นใจชื่น
คนจะเห็ดเมียบ้านเด้จังไหนเนาะ
อืม
ฮะ
ดูมันกลวงไง
มันกลูนมันนอน
อืม
มันนอนจนกลูนอ่ะพี่เข้าใจปะ
อืม
อ่ะดอกนี้นะคะ
ดอกนี้อีกดอกนึง
ดอกนี้ก็สวยๆนะคะ
อืม
อืมถ้ามันจุ่มๆเนาะพี่แก้วเนาะ
อืม เฮ้ยดูสิ
มันสีใหญ่เลยเด้เนี่ย
ดูดู แข็งโป๊กเลยอ่ะ กินได้ทั้งต้นเลยเนี่ยดู
ภูมิใจน้ำเหนือปะ
ว้าดีใจ ไม่ก็นะ ดูกัน
อันนี้มันตกหลุมเด้
โอ้ ดู ดู
อ่ะอ่ะยกขึ้น
อืม
<laughs> สวยไหม
สวยสิ
น้ำเหนือเลยใช่ไหม
ไงวิดู
อ่ะ
ดอกไม่มีเสียหายเลยอ่ะ
อ่ะดอกนี้อีกนะคะ
อืมดอกนี้
เล็กๆ
เล็กๆนี่แหละ ต้มแซ่บต้มยำแกงจืดนี่อร่อย
อ่ะ
อืม อืม
ห้อยคนเหยียบหัวมันลบไปลบมาอยู่
นี่แหละ
แต่ขามใหญ่มากเลยใช่ไหม
อือฮึนี่ ขา
โอ
โดนกิ้น
ทั้งโดนตีนทั้งโดนเหยียบ
อืม
โอ้ยเจ้านี่มันตะเลียตนเนาะ
อืม
ลบขาคนเนาะสารมันเนาะ มา
อ่าล่ะดู
ดอกนี้นะคะ
ดอกไหนอีก
อันนี้ก็โดนซุยหัวไปอีกแล้วนะคะ <laughs> ให้บอกเจ้ายุเป็นแป่น
อืม ดู
แข็งบ้างเลยใช่ไหม
แข็งแข็ง
แข็งโป๊ะ โอ้ยเอาอยู่เหรอพี่
โอ้เดี๋ยวเราก็ไปแต่งไงมันก็สวยไง ตอนนี้ก็เอาอย่างนี้ก่อน
เออก็นั่นแหละได้ไหม โอ้ยคอนกระทับเป็นตะเลียตูนเนาะ เกิดก็ไปเกิดอยู่ใต้ขอน อ่ะนี่นะคะ
นี่นี่ดอกนี้สวย
แต่มันโกนนะคะมันนอนโกนแล้ว
อืมเละ
สวยขางหนึ่ง
สวยข้างหนึ่ง
ขางหนึ่งมาสวย
ไม่เป็นไรกินได้
เขาเรียกเขาเขาเรียกว่าคนสองด้าน
อืม
อ่ะดอกนี้นะคะ
ดอกนี้อีกบนเรือบลาอีก
เบลอบลาก็นอนโกนเหมือนเดิมโอ้ยเห็ดแม่
อืม
เนาะขี้ไล่เนาะ
อืม
ขี้เหร่เนาะ
เป็นไรขี้เหร่กินได้เดี๋ยวเราไปแต่ง หวาล่ะ
โอ้ยขาเป็นจะน้อยเลย
กระปุกกระปิก
โอเค